สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะฮานอยงวดของวันที่ 7/05/63 ฮานอย 07/05/63 เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ เด้งบนล่างเลย เดี๋ยวเรามา คำนวณกันดีกว่าของวันนี้เนาะผลเมื่อวาน ผล 336 ข้างล่างออก 45 ค่ะ เมื่อวานข้างบนเราก็เข้านะ แต่ของเราได้ 63 เป็นตัวกลับเนาะ อ่ะมาค่ะ เริ่มกันเลย3บวก3บวก6บวก4บวก5เท่ากับ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะบวก6บวก4บวก5เท่ากับ21 2 1ตัวตั้งเนาะ นี่คือตัวตั้งของเรา2 1คือผลลัพธ์ งวดของเมื่อวาน2 4 6 8 0 1 1เลขคี่แต่ว่า1มันจะได้ต้องเป็นขอเพิ่มแล้วกัน5 7 9ไม่เข้าไม่เข้ายึดที่8ตัวนี้นะคะ ยึดที่8ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะจับให้เป็นแนวทางค่ะ4 3 4 5 3 4 3 4 5 6 3 6 5 6 7 8 5 8 7แล้วก็ 85 87 07 09หรือเพื่อนๆชอบตัวไหนก็จับเอาได้เลยนะคะ ในจำนวนตัวเลข8ตัวเนี่ยเพื่อนๆชอบตัวไหนหรือไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้8ตัวเนี่ยค่ะจับเองได้เลย มาแน่นอน อ่ะ หรือเพื่อนๆชอบ68อ่ะ68อีกก็ได้สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ยวันนี้ได้11ตัว เมื่อวานอ่ะเดี๋ยวขอจับเลข3ตัวให้เนาะ4 6 8หรือเป็น6 5 8 3 5 7 8 7 9อ่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนเพื่อนๆก็ จับเอาได้เลย แล้วอย่างเมื่อวานดูผลของเมื่อวานนะคะนี่ เข้าไหมเมื่อวาน4 5มาล่างเลยนี่บนมา6 3 6เมื่อวาน3 3 6อ่ะของเราได้6 3 4 5นี่ของเราคือ4 5เนาะ นี่คือของวันที่7นะคะเพื่อนๆชอบก็ตามได้เลยนะคะหรือถ้าไม่ชอบเพื่อนๆก็ใช้8ตัวเนี่ยค่ะจับได้เลยไม่ต้อง จิ้มเยอะนะคะจิ้มตัวละ2บาทบนล่างก็เป็นเงินเท่าไหร่ บาทละ90 2ตัวก็2บาทก็180เนาะ ตัวละ2บาทบนล่างก็น่าจะได้กำไรอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากด รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาทำให้ดูทุกวันเนาะ วันนี้ขอให้ ปังๆนะคะเงินเข้ากระเป๋ารัวๆรัวๆเลยเนาะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ